คอนเซ็ปต์ของการ DIY เสื้อผ้าของหลินนะคะ ก็คือทำไปคิดไปเดี๋ยวเพื่อนๆต้องดูให้จบนะ ลุ้นกันไปทีละ step กว่าจะออกมาเป็นเสื้อแบบนี้นั้น เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดกี่ครั้ง
ในวันที่ฝนพรำฝนลงเม็ดปอกแปะปอกแปะคืออากาศดีมาก วันนี้ชะนีก็เลยมีไอเดียที่จะ DIY ว่าจะทำเสื้อจากผ้าขาวม้า
แต่ว่าก็ยังไม่ได้คิด รายละเอียดอะไร ทำอะไรยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เซิร์นรับชมรับฟังได้เลยจ้า
นะคะทริคเล็กๆนะคะสำหรับการที่เราจะทำเสื้อเพื่อให้พอดีกับตัวเรานั้นนะคะ ก็จะเกิดจากการวัดรอบตัวเราเอง โดยที่เพื่อนๆจะไม่เอารอบตัวหลินเป็นหลักนะคะ จะให้ง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้สายวัด ไม่ต้องมานั่งแบบเล็งหน้าเล็งหลังเลยก็คือ ให้นำเสื้อตัวที่เราใส่พอดีตัวมากที่สุดนั่นแหละค่ะ มาเป็นแพทเทิร์นในการวาดแล้วก็ตัดผ้าสำหรับเย็บเสื้อของเราจ้ะ
เสื้อตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเขาก็จะแบบว่ามีซิป หลังรูดอย่างนี้ใช่ไหม แปลว่าเสื้อตัวนี้คือพอดีตัวของหลินมาก ซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้หลินอยากตัดเสื้อที่พอดีตัวของหลินเป็นเสื้อรัดทรงรัดรูปนั่นเองนะคะ หลินก็เลยจะใช้เสื้อตัวนี้เป็นแพทเทิร์นในการตัด
ขั้นตอนแรกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือทำการตัดผ้าขาวม้าค่ะ หลินจะตัดส่วนนี้ออกเลยนะคะ ลายตรงนี้นะ หลินจะทำไว้เป็นตัดไว้เป็นส่วนที่ใช้สำหรับทำแขนเสื้อค่ะ นี่คือแขนเสื้อของเรานะคะ ท่านผู้ชม เก็บไว้ก่อนจ้า
หลินคิดออกแล้วค่ะ ปิ้งไอเดียขึ้นมาเมื่อกี้เลย ก็คือหลินทำการพับครึ่งผ้าแล้วก็ตัดครึ่งผ้าแล้วก็ตัดครึ่งผ้าแบบนี้ค่ะ
และนี่คือการพับครึ่งผ้าแล้วก็ตัดครึ่งผ้าแล้วก็พับครึ่งผ้าแล้วก็ตัดครึ่งผ้าค่ะ <laughs> ขั้นตอนคือไม่งงเลยแต่ว่าคนชอบพูดให้งง
หลังจากที่เราตัดเสร็จก็ได้ผ้าสองผืนแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นผ้าด้านหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นผ้า ด้านหลังแบบนี้ค่ะ พอจะนึกภาพออกหรือยังเอ่ย ด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วเราก็จะเย็บหนึ่งมุมติดกันแบบนี้ และอีกหนึ่งมุมเอาไว้ผูกเอาไว้มัดข้างๆนั่นเองค่ะ
ตื่นเต้นว้าวุ่นวุ่นวายกับการผูกกันมัดด้านข้างนะคะ ซึ่งก็จะออกมาประมาณนี้หลิงกำลังตื่นเต้นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเย็บมุมนี้ให้ติดกัน แต่ก่อนที่เราจะเย็บให้ติดกันนั้น ให้เราเย็บเก็บรายละเอียดในมุมต่างๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆพับแล้วก็เย็บไปให้ครบทุกมุม
และนี่ก็คือเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เย็บเก็บความเรียบร้อยทุกๆมุมแล้วก็เย็บติดกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาลองกันว่ามันจะใส่ยังไงนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูก่อนที่เราจะไปตัดขั้นตอนของแขน ทำแขนกันนะคะ เฮ้ย เอ๊ะ หรือว่าเราจะทำเป็นเสื้อทรงนี้ดีนะ เออ เออ แบบนี้ก็ได้เนอะ อือ ได้เหมือนกันน่ะ เอาไงดีอ่ะ ก็เป็นแขนสองข้างเงี้ยเหรอคะ เออ ก็เก๋ดี เออ มันก็เก๋อีกแบบนะ เออ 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 เฮ้ย อย่างนี้ดีกว่า
อย่างนี้ดีกว่า
เราจะมาต่อกันในส่วนของแขนนะคะ เราก็จะพับแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเราจะพับแล้วก็เย็บอย่างนี้นะคะ เพื่อเตรียมไว้ที่จะใส่ยางยืดค่ะ อันนี้ก็คือเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว และมาถึงขั้นตอนวิธีการใส่ยางยืดนะคะ เราก็จะยัดยัดเข้าไปเลยจ้า เมื่อยัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเย็บทุกมุมนะคะ เย็บทุกมุมเลย แล้วก็เราจะเย็บแขนให้มันติดกันค่ะ คือพับด้านถูกเข้าหากัน แล้วก็จัดการเย็บค่ะ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเสื้อของเรานะ หลินก็จะตัดแบ่งเป็นชิ้นแบบนี้ เป็นในส่วนของตัวเสื้อ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของแขนนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลินจะใส่อะไรยังไง มันจะสามารถมิกกันได้แบบไหนนะคะ สำหรับเสื้อผ้าขาวม้าของเรา ซึ่งวิธีการใส่จริงๆนะคะ เพื่อนๆจะต้องใส่ตัวเสื้อก่อนนะ แล้วค่อยสวมปลอกแขนไปทีหลังค่ะ อันนี้ก็คือสวมแขนให้ดูเฉยๆนะ อันนี้นะคะคือตัวเสื้อใช่ไหม ตอนแรกหลิงคิดว่าหลิงจะทำเป็นแขนข้างเดียว แล้วก็มัดมัดด้านข้างแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอทำไปมัดด้านข้างแบบนี้ เป็นโบอย่างนี้ แล้วก็เป็นแขนหนึ่งข้าง ตอนแรกว่าจะทำเป็นแขนยาว แต่ว่าพอเราลองหมุนไปหมุนมา แล้วแบบว่าเราใส่แบบนี้เรามองว่ามันน่ารักกว่า มันเก๋กว่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าใส่ยังไงนะคะ เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเรา เราจะใส่พร้อมแขนให้ดูเลย มัดแบบนี้นะคะ แบบนึกถึงทะเลเลยเนาะ ทะเลนี้กับผ้าขาวม้า หลินเชื่อว่าเสื้อตัวนี้นะคะ ขั้นตอนการเย็บไม่ยุ่งยากเท่าขั้นตอนการผูกโบค่ะ <laughs>
อันนี้นะคะก็คือผูกโบจัดระเบียบเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะมาสวมปลอกแขนกันนะคะ เมื่อเราทำแขนมาแล้วเราก็จะใส่เราจะพูดให้ฟังว่าชุดของเรานะคะ คือแบบรายละเอียดของเขา detail ของเขาเนี่ยคือมีแบบใส่ได้หลายแบบไง เออ เก๋ๆ อันนี้ก็คือแขนของน้องนะคะ ใส่เข้าไป เป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าดึงขึ้นมาอย่างนี้ก็จะน่ารักกว่า จะใส่อย่างนี้ อึ๊บ ดึงต่ำโอ้โห ผ้าขาวม้าของเรานะจ๊ะ เก๋มาก อุ๊ย เก๋จริงๆ แล้วก็คือวิธีขั้นตอนการทำก็คือง่ายมากๆ เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะ พี่หลินชอบอะ
สำหรับวิธีการเย็บเสื้อผ้าขาวม้าของเรานั้นเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ เป็นเพียงแค่การตัดแล้วก็เย็บผ้าสองชิ้นเข้าด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีจักรหลินแนะนำว่าเราสามารถเย็บมือได้สบายๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะเย็บเนาแบบถี่หรือว่าเย็บสอยซ่อนได้ก็ได้นะคะ สำหรับการเย็บทั้งตัวเสื้อแล้วก็ทั้งแขนเสื้อเลย เดี๋ยวหลินจะใส่ขนาดของผ้าตัวเสื้อแล้วก็ขนาดของแขนไว้ให้ใต้คลิปนะคะ